สวัสดีครับพี่น้องอ่ะวันนี้จะพามา เอ่อคุยกับเอ่อเกษตรกรที่เลี้ยง งัวขุนอ่าเราจะได้มารู้กันว่าสถานการณ์ตอนนี้งัวขุนเป็นไงบ้างนะครับผมสวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่อลุงอะไรนะ
ลุงเปี่ยม
ลุงเปี่ยมเนาะอ่ะโอเคงั้นถามถามงี้ก่อนครับลุงลุงเปี่ยมครับเลี้ยงงัวขุนมากี่ปีแล้วครับผม
โอ้ห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปีแล้วนะปกติงัวขุนที่เราเลี้ยงกันนะครับผมปกตินี่มันจะเอ่อกี่กี่กี่เดือนจับกี่เดือนจับครับผมโดยธรรมชาติของงัวครับ
ปกติ ทุกทีเคยรับสองเดือนครึ่งอะไรเงี้ย
คือจับเลย
รับเลย
นะครับผมของเรานี่ก็คือถึงเวลาก็จะมีพ่อค้าเอาวัวมามามาลงให้ถึงเวลาเขาก็มาจับไปนะครับผม
ใช่ ครับครับ
ปกติของคุณลุงลุงเปี่ยมเองเนี่ยก็คือปกติลงทีละกี่ตัวครับเนี่ย
สิบตัวสิบสองตัวมั้ง
อันนี้คือมาตรฐานที่เราเอาแคปพอดีพอได้
อืม อ่า
นะครับผมปกติที่ผ่านมาเนี่ยปกติของลุงเองเนี่ยกำไรตลอดอะยังไม่ใช้ตอนนี้นะเมื่อก่อนนะฮะสิบสองตัวนี่สองเดือนสามเดือนนี่กำไรตลอดอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยประมาณการ
รอบ หกหมื่นเจ็ดหมื่นอ่า
โอ้โหใช้เวลาสองสามเดือนนะ
อ่า
พอยิ้มอยู่เหมือนกัน
<laughs> อยู่
อาหารนี่ก็คือสั่งเขามาลงเลย
อ่าเขามาลงให้เลย
อาหารนะครับผม
อ่า
อาหารงัวนี่เขาจัดการให้เราหมดเลย
เอ่อมดก็เราก็สั่ง
ปกติงัวขุนนี่ตอนเอาเข้านี่จะราคาอ่าจะจะเอาเข้าตัวประมาณตัวเท่าไหร่ครับผมปกติแล้วมันเสมอมันมันทุกรอบทุกรอบนี่ตัวเท่ากันไหมราคาเท่ากันไหม
ไม่เขา
มันต่างกันเยอะไหมครับผม
มันก็ไม่เยอะแล้วแต่
แล้วแต่
เออ
งัวถูกงัวแพงเคยเคยเคยนำเข้ามาตัวเท่าไหร่ถูกถูกหน่อยเงี้ย
เออ สอีที่ที่แรกเลี้ยงประเดิมมันสองหมื่นสองหมื่นห้า
โอ้โหต่อตัวนะ
อ่า
แล้วตอนหลังๆตอนงัวบางแพงนี่ตัวเท่าไหร่ครับผม
ตัวละสามหมื่น
โอ้โห
สามหมื่นเก้าสามหมื่นแปด
โอ้โหเกือบสี่หมื่นเหมือนกัน โอ้โหแต่มันก็ยังไปได้คือถูกเวลาขายก็ขายแพงเหมือนกัน
อ่า ขายแพง
โอ้โห
กิโลมันดี
กิโลมันดีครับผม
อืมอืม
นะฮะโอเคงั้นขออนุญาตฟังสถานการณ์ตอนนี้นิดนึงครับผม ได้ข่าวว่าตอนนี้เขาใกล้จะจับยังครับเนี่ย
เออเขาว่าพรุ่งนี้หรือ เมื่อไหรเนี่ยจะมาจับเนี่ย
ใกล้ละ
ได้
ไม่วันวันสองวันนี้ละนะครับผมนะฮะอ่ะนะฮะไอชุดนี้นะครับผมคุณลุงครับตอนตอนคุณลุงเอาเข้าไอชุดนี้นี่ตัวเท่าไหร่ครับผมเนี่ยไอชุดนี้เนี่ยที่เห็นเห็นกันอยู่นะพี่น้องอ่ะ
เออสามหมื่นเก้าสามร้อย
สามหมื่นเก้าสามร้อยอ่ะพี่น้องให้ดูตัวงัวขุนครับผมอันนี้ต้องบอกว่างัวงัวพม่าเนาะนี่ดูตัวหนอกดินี่ โอ้โหดู นี่ นี่ อ่า นี่ดู ตอนนั้นเข้านี่ประมาณสักกี่โลครับผม
ไม่เคยตั้งสักที
ไม่เราก็ไม่ได้ประมาณการนะครับผม ตอนนี้มาอยู่กับเรากี่เดือนแล้วนะไอ้รอบนี้เนี่ย
รอบนี้สี่เดือนแล้วเนี่ย
สี่เดือนนะโอ้โหพอข้ามาวันสองวันนี่คือดีใจไม่ดีใจครับเนี่ย
ดีใจเขา
ดีใจเนอะเพราะ
เขามาจับแล้ว
เพราะงัวขุนนี่ต้องบอกว่ามันต้องให้อาหารทุกวัน
เออให้ทุกวัน
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้หยุดหยุด
หยุดนี่น้ำหนักมันหาย
อืม
อ่านะครับผมนะฮะอ่ะ พอค่าที่มาคุยกันไว้เนี่ยตอนนี้ราคางัวที่เขาจะมาจับของเรานี่โลละเท่าไหร่ครับผม
เอ่อ แปดสิบแปด
แปดสิบแปด ประมาณการจากตัววัวแล้วประมาณการอยู่ที่ประมาณสักกี่โลครับเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยถัวถัวเฉลี่ยต้องมีแน่ๆเลย หกร้อยต้องมี
หกร้อย
นิดๆหย่อนๆอ่าประมาณพี่น้อง
อ่า
ฟังดูแล้วกันนะหกร้อยนะขาห่านต่อตัวนะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวละหมื่นเท่าไหร่นะ
ตัวละหมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้าต้องมีขาหัวอาหารนะนะที่สั่งสั่งมานะพี่น้องครับ
ตัวละหมื่นห้า
สังเกตรอยยิ้ม ไม่ใช่เลยนะรอยยิ้มที่เปื้อนน้ำตานะรอยยิ้มนี้ <laughs> อ่าดูนี่คือดีใจที่เขามาจับสักที
เออ
ไม่มันจะได้ไม่เจ็บมักไปกว่านี้
อืม
ใช่ไหมครับผมถ้าเกิดลอง เอาคิดเล่นๆก่อนนะรอบนี้คิดว่าเจ็บหรือไม่เจ็บครับผมคุณลุงอะถ้าเกิดคิดในใจเองนะเอาคำตอบที่คิดในใจเองอะ
นี่ก็ว่าไม่ยังไม่เจ็บ
คิดว่ายังไม่เจ็บ ถ้าเกิดเจ็บก็นิดหน่อย
อ่า
อ๋อแต่ถ้าเกิดหวังกำไรนี่มีไหมครับผมรอบนี้
มันก็ ยังไม่รู้มันเราต้องไปชั่งน้ำหนักงัวดูก่อนว่าจะมีกำไรไม่มี
วุดวิดวุดวิด
เออ
แต่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าขอไม่เจ็บตัว
ขอให้ ขอให้เสมอ
ขอแค่เสมอตัว ไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะคุณลุงครับผมถามนิดนึงเนาะในสถานการณ์แบบนี้เนาะถามนิดนึงอะคุณลุงอะเลี้ยงปกตินี่สองเดือนก็กว่าไม่เกินสามเดือนเขาต้องจับแล้วไอ้รอบนี้ดันมากี่เดือนนะสี่เดือน
ครับแล้ว สี่เดือน
คุณลุงทำไงให้มันประหยัดต้นทุนเราไปได้อีกครับผมอย่างที่คุณลุงทำอยู่
อ๋อกินบางทีก็มีหญ้ากระตัดหญ้ากินมั่งแล้วก็
คือหญ้าเราต้องคือว่าเออเรามีแปลงหญ้า
มี
อ๋อเราก็ตัดมาเสริม
แล้วก็ เพิ่มแล้วก็เอาต้นหยวกแล้วเนี่ยนะมาต่อยต่อยให้มันกิน
ครับ อ๋อมีหยวกด้วย
อ่า
คือซับซับคือข้าวปนก็อาหารไปเลย
มันจะได้ เอ่ออาหารเราจะได้เบาอาหารน้อยอะไรเงี้ย
ครับคือให้มันกินในปริมาณเท่าเดิมแต่อาจจะแบบว่ามีอย่างอื่นปนไปแทนแทนหัวอาหาร
ครับ อ่า
มันก็เซฟไปได้อีกหน่อยประหยัดต้นทุนเราได้อีกหน่อยนึง
ครับ
อ๋อถ้าเกิดไม่ใช่แบบนี้นี่เป็นไงครับผม
โอ้โห สี่ห้าร้อยไปแล้วอย่างนั้นนะ
โอ้โห คือถ้าเกิดไม่ใช่สูตรนี้นี่คือเจ็บแน่นอน
เจ็บแน่นอน
โอ้โหอ่ะปกติเนี่ยยังประมาณสิบกว่าตัวเนี่ยต้นกล้วยประมาณสักกี่ต้นนะในการผสมต่อมือเนี่ยฮะของเรา
โอ้นี่ก็กิน ทีก็ตนนึง ก็กิน
ต้นหนึ่ง ปกติหัวขุนนี่คืออาหารต้องขาลางตลอดเลยไหมครับเนี่ย
คาล้างตลอดนะ
แล้วเราจะให้หยวกกล้วยตอนไหนอะครับผม
นะพร้อมกันนี่แหละข้างยังเหลือแล้วก็มาข้าวอีก
ข้าวเอาหยวกกล้วยมาข้าวปนปนเรื่อยๆหวังงั้นดีกว่า
อ่า อ่าอ่า
อ๋ออยู่ที่ความขยันของเราด้วย
อ่า
ฝางแล้วครับผมฝางก็เห็นมีขาล้างเหมือนกันครับเนี่ย
นี่มันกินเหลือเดี๋ยวมันกินหมด
ฝางนี่นะ
อ่า
ก็คือก็จะมีหญ้าแล้วก็มีฟางแล้วก็ที่สำคัญก็คือหยวกกล้วยนี่ขัดไม่ได้
นี่ก็ ขัดไม่ได้เลยทำ
ต้องต้องต้องเอามาผสมหัวอาหาร
อ่า
ไม่งั้นคือลอยทั้งลอยยังไงก็เจ็บนักเลย
เจ็บนักเลยถ้าไปทำงั้นนะ
อ่ะถามอีกสักนิดนึงเคยได้ยินคนอื่นที่เขาเจ็บเจ็บกันไหมไอ้ช่วงนี้เนี่ยที่หัวคุณเนี่ย
เคย
เคยเจ็บขนาดไหนกันฮะรักอะไรฮะรักแสนไหม
สองเซนก็มีลักเซนก็มี
โอ้โหนั่นคือที่เขาเจ็บกัน
ครับ
โอ้โหของอย่างเดียวเราจะเป็นอย่างนั้นเลยเนาะ
ขอเสมอตัว
เนอะนี่แสดงว่าหยวกกล้วยนี่ช่วยได้จริงๆให้มันอิ่มด้วยแล้วก็งัวก็ไม่ไม่สุดไม่
หน่อยได้ แต่ตอนนั้นไม่เคยเลี้ยงหยวกกล้วยที่ที่เลี้ยงประเดิมนะ
ครับ
พอหันมาเลี้ยงหยวกกล้วยแล้วน้ำหนักงัวก็จะดีอะไรก็จะดี
อ๋อแสดงว่าหยวกกล้วยใส่สวยได้หยวกกล้วยป้าป๋านี่แหละซับซับซอยซอยไปนี่แหละ
อ่ามาข้าวก็หั่นให้มันต้นขุนมันก็ไปข้าวก็หั่นให้มันเรียบร้อย
แค่นั้นเอง
ครับ
โอ้โหนี่สูตรในสวยได้แน่นอน
ได้
อ้าวพี่น้อง ลุงเปียมแกมีห่วงสูตรเอาไปใช้กันได้เนาะ
อ่า
เพราะอย่างที่บอกแหละช่วงนี้สถานการณ์งัวขุนนี่อ่ะยังถามต่อไปสมมติจับอีรอบนี้เอามาลงอีกไหม
อ่า เดี๋ยวลองดูก่อน
ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ
<laughs> อ่าได้
เออ พอรู้สึกความเสี่ยงเรามันสูงไปเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องครับผมนะฮะถ้าเกิดใครยังมีงัวขุนเอ่อขาอยู่
อ่า
เนาะยังไปไม่ได้นี่คือสูตรลดต้นทุนก็คือหยวกกล้วยช่วยได้แน่นอน
หยวกกล้วยก็ทำให้น้ำหนักงัวดีด้วยผมก็เลี้ยงมาเนี่ย
อ๋อ
แต่ก่อนไม่เคยขุนแต่ก็เคยขุนมาน้ำหนักงัวก็ไปชั่งได้
ครับ
ดี
อืมแต่พอหยวกกล้วยนี่ช่วยได้จริงๆอ่ะพี่น้องเนาะนี่คืออีกหนึ่งสูตรของลุงเปียมนะครับผมเลี้ยงวัวขุนมาห้าปีนี่คืออีกสูตรหนึ่งในการลดต้นทุนที่จะทำให้พวกเราคนเลี้ยงวัวอยู่ได้ภายใต้สถานการณ์ที่ค่อนข้างวิกฤตแล้วกันพี่น้องอ่าขอบคุณครับลุงเปียมสวัสดีครับ
ได้ ครับ